นับมือขาออกพรรษาไอ้มาพออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อก็ใส่ในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาที่คุยกับไอ้ทางเฟซทางไลน์พอหาทุกวันจนว่าไงหาฝากใจหอดเมื่อมายามหาตัวอายนั้นเป็นเป็นอย่าง น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมามาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคลางน้ำตานองฟังแต่เพียงเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งลองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นยังบ่บอกให้น้องร้อยตั้งตาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องหาตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องทาบ่มาจอยบ่ควรพิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ้งน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเฟซเคลียร์ใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ถึงฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนัดพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมามาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคลาน้ำตาน้องฟังแต่เพียงเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งลองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่ควรวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเฟซเคลียร์ใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ถึงฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะพ่อหมอจ๋าตอนเมื่อเสร็จละลาขอไม่ตื่นน้อยนึงนะจ๊ะ
สวัสดีเอฟ
โอเคไหม
ซีแฟนคลับทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ครับอุ๋งอิงออกแล้วอุ้ยมาบอกคือพอหยุดมาพอหยุดคือว่าขังแต่เอาไม่ดูไม่ดู
ฮะ
เอาไม่ดู
พี่
ยาวออกเลย
ต้องออกต้องออกก่อน
โอ้
เออ
อ่ะ
มาพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆเฝ้ามัดเอาแม่งหลีกไปอย่างเงี้ยยังมาพี่แม่งหวย
แมน โอ้ยตกปองกันหาว่าเห็นเนี่ย
ไอ้ลองเพลงกันนะวนาจันมามาใช้อิสระใช้อิสระลูกไส้หลาไป
เนี่ย
แอน
ขอลองเพลง
แม่
เอาเอาเอาอยากร้องก็ให้ร้อง
จื้อ จื้อได้บ่ล่ะลูกบักลาจื้อได้บ่
อุ้ย
ลองเบิ่งครับ
เออเอาบักลาจื้อได้อยู่พะนะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
กินเขาไป
กินแล้วครับ
ได้ยังกิน
ครับเขาว่าลงขั้วเพิ่นเหรอครับ
กับขอลุงขั้วโอ้นี่
ฮะ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนหาหน้าที่เอาว่าเป็นหยัง
ขอเวลาเปลี่ยนหาหน้าที่
อันพอดีเง่าสอบหาหน้าที่พอดี
ในช่วงระหว่างหาหน้าที่นี่สิเฮ็ดจังไดอยู่พี่น้องเขาจังสิบ่เซ็ง
ฮะ
ในช่วงเวลาหาหน้าที่นี่
ส่วนมันเบาครับ
ส่วนเพิ่นเว้า เชิญเลยส่วน
จะจะเป็นสุขแห้งกับบุญโทขัดก็บอกจัน
สินเล่าหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของสถานที่
ครับผม
ครับ
นะครับขอบคุณทางลานจอดรถกินซ่า
ครับ
ใช่
นะครับลานกินซ่ารังสิตขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับไกลๆทุกทุกท่าน
ครับผม
ตุ่มโฮมกันดีดีนะครับด้วยความมักความแพงวันนี้ด้วยเวลาจำกัดนะครับและในการใช้เสียง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ที่เข้าใจ
ครับผม
นะครับเปิดไปเพื่อไม่ไม่ให้กระทบเสียงกับ ผู้เพิ่นพักผ่อนอยู่บ้านเนาะเอามวลๆกันอยู่ในนี้
เอาเฉพาะภายในปริมณฑล
ใช่
ครับในบริเวณงาน
ในเขตของเฮานี่แหละมวลซื่นขอบคุณที่มันไปช่วยพระมวลเจรีพาเพลิน
ครับผม ใช่อันนี้ลืมไม่ได้เลยครับขอบคุณมาก
ใช่ชื่อนี้การันตีได้
ครับ
สื่อนี้กันเอ้ยขึ้นนี่การันตีได้กับพวกมวลซื่น
ครับ
จัดงานในบ่มีผิดพลาดหวังนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเขามากับความม่วนซื่นมีให้กับพี่กับน้องแท้แน่นอน
ไม่เคยผิดหวัง ครับผม
อืมเอาบักลาบักลาทับใจได้ปะลูก
มา
ได้แล้วครับ
ทับใจ
ทับใจได้แล้ว
เอาถามพี่ถามน้องสักบาทหนึ่งก็ดูเอาถามพี่น้องดู แต่ ถามเบิ้งที่ถามอย่างก่อนเอาประโยคแรกที่จะถามกับ เอฟ ซี ถามว่า
ถามว่าเป็นครับ
ถามว่าเป็นสะพนจิตตอบว่าอะไรกันถามว่าเป็น
ซื้อลือ ซื้อลือ
ซื้อ อะไรคือซื้อ
ประมาณว่าอันเพิ่นก็เพิ่นก็สิโอ้โหอยากว่าให้ถามอย่างนั้น
ถามว่า เอฟ ซี
มือว่านนี่มือว่านนี่เขาหนังจากฉากมาก่อนว่านนี่
ได้ขอฉากน้ำเพื่อนบอบ้านเนี่ย
นอนหลับ
โอ้ย
โอ้ยได้ฉากลับ
ใช่ใช่
ผู้หนึ่งอยากเรียนสิทธิ์ลมสิตายยืนถ่ายอยู่บนมือก็ไม่ได้แสดงบัดผู้เอื้อนคิ้วนั่นแม่
เออ
นอนหลับเสยไปที่นี่ ได้ไม่ได้เข้าซ้ำ
แม่นครับ
ตายบ่บัดที่นี่
ข้าจะนอน
กล้องบ่สาดแบบแบบจะน้อยติ
บอก
อย่างเมียหาไผ
ผู้ใด
เขาว่าที่ต่อร้านอะไรอยู่
โอ้โห
มาแต่ใส่อีก
โอ้คงคงคงเป็นใครมาจากไหนน่ะ
ข้าวแกง
แก่น้อย
อะไร ไปหยังโอ้ว่าคือแต่งหน้าคือแต่ว่า
มันคือบอกว่า
เว้าอยู่
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะแล้วก็
เอา
อุ้ยเฮ้ยก็เสียงสั่นมา
พี่น้องที่อยู่ ที่นี่นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าว่างงหรือแต่งหน้ามาอย่างงี้
อ๋อ ว่าเป็นคงจริงนะฮะคงจริงๆไม่ใช่คงเล่น
ออกเป็นของจริงอู้
แล้วคงคงนั้นล่ะ
ๆไหน
คง
อันนั้น
คงที่ตังมา
อันนั้นคงเหมืองลิง มานี่มานี่อู้ใส่เสื้อไข่ออกมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ด้านนอกรีบเรื่องรวยครับมือนี้มัวน้ำกันจนหอดนาทีสุดท้าย
ครับผม
แม่นยังมีปัญหายังพอขึ้นมาคือเดียวเบื้องหน้าเลย
เอาเชิญเชิญครับอุ้ย
เนี่ย
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการงานของท่านแล้วรีบเร่งเร็วไวเลยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในกันนะตอนนี้อีหลาองค์อิงกับกำลังนั่ง
เออ เนี่ย ถ้าหยอกกัน ทักทายกับ เอฟ ซี กับแฟนคลับ่พ่อพ่อแม่แม่
ใช ครับ
ครับ
วันนี้มีเก้าอี้ด้วยบัตรผ่านประตูเท่าไหร่สองร้อยบาทใช่ไหมครับสองร้อยบาทไม่แพงนะครับไม่แพง
อืม ไม่แพง นี่คือกำลังใจ
เมื่อนี้ยุ มื่อนี้ยุน้ำพี่น้องเงาๆไปกันนอนพุ่นละเวลา
ครับ
เลยเที่ยงคืนไป
โอ้โห
นะครับภาพพี่น้องมวลซืน
สุดยอด ครับ จากหน่อยนี่ก็ที่สร้างสรรค์ความสนุกสนานให้กับพี่น้องได้สนุกสนานกัน
นี่แหละว่าเสียฝากลูกไส้ลายล่องเสียเสียงล่องเบิงสนุก
นั่นแหละ
เนี่ย
แน่น
เป็นตายอยู่ติ
ใช่ล่ะ
นี่แหละ
อุ้ยก็ร้องเพลงเป็นก็เอาปากมาอยู่นะ
เอาเอามาอยู่มันก็มาแต่ละคนมันบ่คือกันเด้
ห้องใส่ไม้บ่ได้หรอไม่ได้ไปห้องใส่องค์เลย
ความสามารถหลายๆเนี่ย
เนี่ยน่ะเฮ็ดยังไงเนี่ยพ่อ
กินก๋วยเตี๋ยวเบิดถ้วยมันได้ดิ
เนี่ย
เออ
กินมาตั้งถ้วยเนี่ย
มองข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 ี่เลย
มันย่อตัวได้ความสามารถมัน
เออ
ฮะ
มันย่อตัวได้เจ้าย่อได้คือมันบ่ได้
คือว่าแต่
ก็นี่ดิมันเอาไปบ้านเครื่องนึงอีกเครื่องนึงท่านได้เอามาเย้าห้องเพลงสู่ฟังดู
ดนตรีดนตรีเล่นบ่ทันได้
อยู่ในตู้เย็นเอานี่ยังไงผู้ใดบอกตู้เย็นอยู่
นี่
คนละคนละอย่าง
เอาสิไปยังไง
เอา
นั่นแหละเห็นยางงอมๆออกมาว่ามันสิไปไหม
ลองเขาอยากฟัง
อยู่ซื่อๆเป็นตัวหนอนมันเจาะมัน
ที่
เพิ่นกำลังเปลี่ยนสายอยู่
เออห้องสดๆก็ได้บ่ได้ยากเลย
สายเบส
เด็กมักสาวเราเด้ปีนี้
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็
ฮะ
ปีนี้มักสาวเราเด้
กำลังอะไรอยู่
มักสาว
เนี่ย
มักสาวแล้วปี
โอ้ผู้สาวโทรมาจีบมาเนี่ย
โอ
เนี่ย
้ย
เออ
ซ่อนคือหยังเนี่ย
อ๋อธรรมดาลูกผู้สาว